นี่ครับร้านกาแฟโบราณจังนะครับ ที่เมืองอุบลราชธานีเลยนะครับ น่ารักมากเลยก็เลย ต้องแนะนำกันนิดนึงนี่ครับ โบราณมาก โบราณต้องมีนมกระป๋องตั้งแบบนี้ ดูดูบรรยากาศในร้านนิดนึงนะครับ นี่ครับ นี่เป็นการตกแต่งในร้าน นี่เป็นแค่เคาน์เตอร์สั่งนะครับ ถุงละสิบห้าแก้วละยี่สิบนี่
ก็เรื่อยๆพี่ไม่ได้มากมากมาย
ประมาณนี้ เปิดเปิดกี่โมงนะครับร้านนี้
เปิดหกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นครับ
หกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นอืมอ้าวหกโมงเย็นก็ จะปิดแล้วนี่อีกนาทีเดียว
เปิดทุกวันไม่มีวันหยุด
นี่ครับโซนที่ ที่นั่งนะครับ จะเป็นแบบนี้ เก้าอี้นั่ง ก็วันนี้ยังไม่มีโอกาสได้กินนะครับ เดี๋ยว ถ้าวันหน้ามานะครับ มาก่อนตอนร้านเปิดแน่ ตอนนี้มาดันมาร้านปิดพอดีเลย